หนึ่งวันพระสนมทำอะไรบ้าง สวัสดีครับอ๋องนะครับจากช่อง All Around China และ TeaTime วันนี้ก็เราจะมาแชร์กันนะครับว่าในหนึ่งวันในประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยพระสนมต้องทำอะไรบ้าง เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะมีความสงสัยแน่นอนว่าพระสนมวันๆก็แบบเอออยู่เฉยๆร้องรำทำเพลง เดินไปเดินมาสวยๆหรือเปล่านะครับ วันนี้เรามีคำตอบเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปฟังคลิปลำดับพระสนมในราชวงศ์ชิง และลำดับพระสนมในราชวงศ์ถัง ซึ่งเราจะมีการแทรกเรื่องหน้าที่ต่างๆของพระสนมในราชวงศ์ถังด้วย แนะนำให้ไปฟังก่อนแล้วมาฟังคลิปนี้จะสนุกมากๆครับ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงหน้าที่ของพระสนมในช่วงราชวงศ์ชิงนะครับ เพราะว่ามันจะมีความต่างจากราชวงศ์ถังเนาะอ่ะพูดสั้นๆว่าสมัยราชวงศ์ถังที่ดังๆเนี่ยครับ คือเขาจะมีการกำหนดหน้าที่เลยว่าสนมนี้ต้องทำหน้าที่นี้เช่นแบบดูแลเครื่องหอม เครื่องแต่งกาย พระราชพิธีอาหารอะไรก็ว่าไปนะครับ แบ่งละเอียดมากตามคลิปที่อ๋องเคยเล่าไปเนาะ แต่ในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยครับมันจะต่างไป เพราะว่าเขาจะไม่ได้มีการกำหนดหน้าที่ชัดเจนเนาะเหมือนเขาจะยำๆรวมกัน แล้วก็ฝ่ายบนสั่งอะไรมาฝ่ายล่างก็ทำกันไปนะครับตามลำดับขั้นเนาะมาเรามาดูกันครับว่าแต่ละวันต้องทำอะไรบ้าง เริ่มที่ขั้นที่หนึ่งเลย สิ่งแรกนะครับที่พระสนมจะต้องทำแน่นอนคือการตื่นนอนนั่นเอง แต่ว่าการตื่นนอนเนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงครับ ถามว่าพิเศษยังไง ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยต้องตื่นนอนก่อนพระจะทำวัดเช้าอีกนะครับ เพราะว่าบางคนต้องตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งหรือว่า คือเขาจะมีกำหนดเวลาตื่นเลยครับว่าต้องตื่นตั้งแต่ตีสามถึงตีห้าตื่นเช้ามากใครที่แบบชอบนอนตื่นสายเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในวังหลังนะครับ ถามว่าทำไมต้องตื่นเช้าขนาดนั้น ก็บอกว่าต้องบอกเลยว่าต้องมาเตรียมอาบน้ำแต่งตัวทำผม เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยต้องไปฉิงอันฮองเฮานะครับ เออต้องไปแบบให้ความเคารพกับฮองเฮา ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้องเสร็จก่อนหกโมงเช้าแล้วทุกคนนึกออกปะว่าสมัยก่อนมันไม่ได้มีฝักบัวครับที่แบบเออมาแบบปุ๊บบดกดสวิตช์แล้วก็อาบน้ำได้เลย มันจะต้องมีการต้มน้ำมีการทาแป้งอะไรอย่างเงี้ยคือมันใช้เวลาเยอะนะครับ แล้วก็ตามภาพที่เราเห็นในในซีรีส์จีนนะว่าชุดองค์ทรงเครื่องก็อืมไม่ธรรมดาเนาะทั้งชุดทั้งเครื่องประดับไหนจะเล็บไหนจะหมวกอีกคือมันใช้เวลาเยอะมากๆครับแต่ตามบันทึกเขาก็บอกว่าพระสนมเนี่ยจะแต่งตัวเสร็จกันภายในหนึ่งชั่วโมงเนาะก็ก็ก็ถือว่าเร็วนะครับกับเครื่องประดับเยอะขนาดนี้แล้วแต่งมาได้เนี่ยก็เอาเป็นว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือตื่นนอนและแต่งตัวนั่นเองครับ สิ่งที่สองที่ต้องทำหลังจากว่าแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ต้องแยกมาเป็นประเด็นเลยนี่ก็คือการแต่งหน้าอ่ะทำไมอ๋องต้องแยกต้องบอกว่าการแต่งหน้าและการเลือกสีชุดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับอ่ะสีชุดเราก็เคยพูดไปแล้วเนาะไปตามฟังได้ การแต่งหน้าก็เช่นกันครับ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแค่เลือกสีชุดเนี่ยก็โอเคแล้ว แต่ว่าการแต่งหน้าก็สำคัญนะครับ คืออย่างระดับตาอิ่งฉางจ้ายหรือว่ากุ้ยเหรินเนี่ยแต่งหน้าจัดไม่ได้ คือจะต้องแต่งเบาๆนั่นเอง แล้วทีนี้พอแต่งหน้าเสร็จเลือกเครื่องประดับเสร็จอะไรเรียบร้อย เราก็จะไปสู่สิ่งที่สามที่ต้องทำกันครับ สิ่งที่สามนะครับ หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จแล้ว พระสนมต้องไปทำอะไรครับ ก็คือไปเกยหวางโฮ่ ฉิงอานก็คือไปถวายพระพรฮองเฮานั่นเองซึ่งตามบันทึกเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตามยุคสมัยเนาะเพราะว่าราชวงศ์ชิงก็ปกครองจีนนานอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เวลามันจะไม่ได้ห่างกันมากหรอกครับตามเวลาที่เขาบอกเนี่ยมันจะประมาณหกโมงเช้าต้องไปรวมตัวกันที่ตำหนักฮองเฮาละแต่ว่าก็จะเป็นพระสนมในระดับที่ค่อนข้างสูงหรือว่าได้ได้รับการเลือกเป็นพิเศษนะครับถึงจะได้มีสิทธิ์ในการไปแบบฉิงอันฮองเฮานั่นเองเนาะทุกคนก็จะไปรวมตำหนักที่ตำหนักฮองเฮานั่นเองครับพอตำหนักถวายพระพรฮองเฮาเสร็จเนี่ยก็จะรวมตัวกันนะครับแล้วก็ฮองเฮาเนี่ยจะเป็นคนพาทุกคนไปถวายพระพรไทเฮาอีกทีซึ่งเรื่องนี้ถามว่าฉิงอันเราเห็นแบบเออมันดูสวยๆนะครับไอฉิงอันในหนังอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงแล้วเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับมันเหมือนตอดตอกบัตรเข้างานนะทุกคนเพราะว่ามันจะมีการเช็คชื่อด้วยเว้ยคือโหดมากถ้าเราดูหนังบางตอนอะเราจะเห็นว่ามันจะมีการที่แบบ อะไรครับพระสนมอะมามากองกันหน้าแบบตำหนักฮองเฮาอะแล้วก็เข้าไปพร้อมกันอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่ามันมีการเช็คชื่อนะครับถ้าใครไม่มาเนี่ยในในในหนังสือชิงเนี่ยราชวงศ์ชิงก็บอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะถ้าไม่มาแล้วบอกว่าป่วยเนี่ยถือว่าหลอกแบบถ้าป่วยจริงก็แล้วไปนะครับแต่ว่าก็ขอลายากนะทุกคนเขาถึงเขาก็ถึงขั้นบอกว่าต่อให้ท้องต่อให้แบบเออมีโอรสกับฮ่องเต้อย่างเงี้ยก็ต้องมาฉิงอันครับแล้วถ้าป่วยแล้วแบบป่วยการเมืองเนี่ยโทษถึงขั้นว่าหลอกลวงเบื้องสูงนะครับโทษโทษใหญ่มากดังนั้นการมาฉิงอันฮองเฮาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากครับทีนี้ก็มีคนถามนะครับว่าฉิงอันจริงๆแล้วเนี่ยฉิงอันกี่กี่รอบนะครับคือการถวายพระพรเนี่ยถ้าเราดูในหนังเนี่ยเราจะเห็นหลักๆเนี่ยมันจะเป็นตอนเช้านะครับคืออย่างนี้ครับตอนเช้าเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างจะเป็นเคสที่บังคับว่ายังไงก็ต้องไปเนาะแต่ว่ามันก็จะมีบางกรณีบางช่วงยุคสมัยนะครับที่บอกว่าเออไม่เป็นไรแบบว่าหรือว่าฮองเฮาป่วยหรือว่ามีเคสพิเศษไม่ต้องมาถวายแค่ในพระราชพิธีที่สำคัญนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่อ๋องคิดว่าร้อยละเก้าสิบเลยอะคือยังไงตอนเช้าเนี่ยต้องไปฉิงอานถวายพระพรนะครับแต่ว่าอีกเวลาหนึ่งที่ต้องไปฉิงอานเนี่ยก็คือตอนเย็นครับเพราะเขาจะบอกว่าพระสนมเนี่ยต้องไปถวายพระพรตอนหกโมงเช้าและหนึ่งทุ่มอย่างหกโมงเย็นเนี่ยเขาก็จะต้องเตรียมตัวไปถวายพระพรแล้วครับทีนี้เนี่ยถวายพระพรฮองเฮาหรือว่าไทเฮาหรือว่าต้องไปทุกวันไหมตอนเย็นเนี่ยจะเป็นเวลาที่ค่อนข้าง flexible ครับคือมันมีหลายช่วงมากดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าราชสำนักชิงตอนนั้นเนี่ยเขาจะกำหนดว่าให้ไปถวายพระพรตอนเย็นด้วยไหมแล้วก็ถวายตอนกี่โมงเนี่ยครับอย่างบางยุคเนี่ยก็จะบอกว่าอ่ะถวายแค่ตอนเช้าพอละส่วนตอนเย็นเนี่ยก็แค่อะไรครับไม่ต้องถวายแล้วกันอารมณ์อร่วยไปถวายอาจจะถวายตอนเย็นเฉพาะวันที่แบบเออเป็นวันประสูติของฮองเฮาหรือว่าเป็นวันวันสำคัญทางพิธีเกี่ยวกับไทเฮาอะไรเงี้ยครับ สิ่งที่สี่นะครับที่ทำหลังจากที่ถวายพระพรฮองเฮาและไทเฮาเสร็จแล้วก็คือกินครับเพราะแน่นอนว่าทุกคนหิวแล้วก็จะกลับไปกินเขาก็จะบอกว่าตามตำหนักแต่ละพระสนมเนี่ยเขาก็จะมีการทำอาหารเองนะครับหรือว่าสั่งกุ๊กให้แบบทำสิ่งที่ชอบเงี้ยแต่ประเด็นก็คือจำนวนอาหารจะต่างกันครับเออไม่ได้เป็นว่าพระสนมเราจะได้กินของดีทุกคนนะ อย่างฮองเฮาเนี่ยอาหารกับข้าวกับปลาอะไรเงี้ยก็จะสิบอย่างครับถ้าเป็นระดับเฟยก็จะแปดอย่างระดับผินก็จะเป็นห้าอย่างอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญที่พีคเนี่ยคือไข่ไก่ครับไข่ไก่ต้องบอกว่ามีแต่ระดับเฟยเท่านั้นขึ้นไปที่กินไข่ไก่ได้เออผินไม่มีสิทธิ์ครับหรือว่ากุ้ยเหรินตาอิ่งฉางใต้เนี่ยตอนอ่านออกก็พูแบบกินไม่ได้ทุกคนต้องเฟยขึ้นไปเพราะว่าเขาบอกว่าสมัยก่อนนะครับคือไข่ไก่เนี่ยเป็นสิ่งหายากแล้วก็เป็นของมีค่าแบบมันไม่ได้หาง่ายๆครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่เขาเขียนอย่างเงี้ยเนาะดังนั้นก็มีแต่ระดับเฟยเท่านั้นเข้าไปครับว่าทุกคนแบบจะได้กินไข่ต้องเป็นระดับเฟยขึ้นไปแต่อันนี้ขออนุญาตแทรกความคิดเห็นนิดนึงนะครับคือจริงๆเราถ้าเรามองเนี่ยเราก็รู้สึกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาก็เลี้ยงไก่เขาก็ออกไข่เขาก็กินกันได้เหรอแล้วทำไมพระสนมจะแบบกินไม่ได้มันหายากจริงเหรออันนี้ก็ใครมีอะไรก็แชร์ได้นะครับแต่อ๋องรู้สึกว่ามันก็เป็นประเด็นที่เออแบบแบบ ประหลาดนิดนึงอะทำไมกินกินไข่ไม่ได้แล้วอย่างที่บอกว่าในระบุเขาก็บอกด้วยนะครับว่ายิ่งพระสนมระดับสูงฮองเฮาเนี่ยจำนวนไข่ไก่ก็จะไม่เท่ากันด้วยฮองเฮาที่กินไข่เยอะครับพระสนมระดับล่างได้กินน้อยลงก็ยังไงก็คิดเห็นก็เมนกันมาได้นะครับสิ่งที่ห้านะครับที่ทำกันหลังจากที่รับประทานข้าวเช้าเสร็จแน่นอนทำอะไรครับพระสนมก็จะว่างแล้วทำอะไรก็ได้มันก็จะมีหลายกิจกรรมเลยนะครับไม่ว่าจะชวนกันเดินหมากรุกดีดพิณกู่ฉินกู่เจิงผีผาอะไรก็ว่าไปนะครับหรือกระทั่งแบบวาดภาพเย็บปักถักร้อยมันก็เป็นกิจกรรมของคนสมัยก่อนนะครับหรือบางคนก็แบบมาดูลูกบ้างสอนแบบไปดูลูกคนนู้นบ้างพาลูกเล่นอะไรก็ว่าไปแต่อีกอันที่สำคัญเนี่ยที่เราลองไปดูนะครับถ้าใครลองตามอ๋องจะรู้ว่าอ๋องเคยลงเรื่องกีฬาในสมัยก่อนมันก็มีกรณีพระสนมเล่นแบบกีฬาในวังหลังด้วยนะครับคือเขาก็อยู่เฉยๆเขาก็ต้องขยับร่างเนาะเพียงแต่ว่าแบบมันอาจจะไม่ได้มีแนวคิดแบบออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแบบยุค สองพันยี่สิบห้า อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันจะมีแนวคิดแบบว่าเออรักษาสมดุลร่างกายดังนั้นมันจะมีกรณีที่ที่บางพระสนมเนี่ยเล่นชี่กงครับคืออารมณ์แบบ กังฟูอ่ะที่แบบว่ารักษาลมปราณในร่างกายเพื่อที่แบบว่าร่างกายเราจะได้พร้อมนะเราจะได้มีโอรสให้ฮ่องเต้อะไรได้ก็เรียกว่าสมัยนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้น่าเบื่อนะครับแล้วมันก็จะมีกรณีแบบพระสนมไปชมนกชมไม้ชมสวนอะไรก็ว่าไปแบบกิจกรรมเยอะอยู่ครับทีนี้นะครับก็มีคนสงสัยว่าอ้าวแล้วพระสนมออกไปเที่ยวข้างนอกวังได้ไหมอันนี้เนี่ยมันก็จะแอบเป็นที่มาเบาๆแล้วทำไมเขาถึงเรียกพระราชวังต้องห้ามนะครับแต่อ๋องยังไม่พูดคลิปนี้เพราะว่าทำไมครับเดี๋ยวไม่มีอะไรพูดอ่ะก็เลยขอไว้ให้ทุกคนติดตามแล้วเดี๋ยวเราจะว่ากันคลิปหน้าๆนะครับ จบไปแล้วนะครับกับสิ่งที่ห้านะครับที่ต้องทำทีนี้เราก็มาเข้าสู่ข้อหกครับว่าทำอะไรต่อก็แน่นอนพอถึงเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าก็กินอีกแล้วครับผ่านไปไม่นานแต่ละคนก็อาจจะเวลาต่างกันนะครับแบบ สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงเพราะว่ามันไม่ได้มีกำหนดตายตัวชัดเจนนะเนาะใน ในเรื่องเอ่อเวลาอาหารกลางวันเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่ fix นะครับไม่เหมือนแบบตอนไปถวายพระพรต้องหกโมงเช้าเจ็ดโมงต้องหาไทเฮาอะไรก็ว่าไปอันนั้นน่ะจะ fix กว่าตามยุคสมัยตามแต่ละแบบยุคการปกครองนะครับทีนี้หลังจากที่เขากินข้าวอะไรครับเที่ยงเสร็จมันก็กิจกรรมมันก็จะคล้ายๆเดิมแต่มันก็จะถึงเวลาจิบชาชมสวนอะไรดอกไม้ก็ว่าไปแต่ตามบันทึกนะครับบางที่ก็จะบอกว่าพระสนมบางช่วงนะครับอ๋องก็ไม่แน่ใจว่าหลายคนไหมเขาบอกว่าจะไม่ค่อยออกตำหนักตัวเองครับคือเหมือนจะใช้เวลาอยู่กับตำหนักตัวเองซะส่วนใหญ่เพราะเขาบอกว่ากฎในพระราชวังต้องห้ามเนี่ยมันเยอะมากๆแล้วเขากลัวว่าการขยับตัวไปไหนเนี่ยมันจะผิดแล้วก็ทำผิดแล้วก็อย่างที่บอกว่าไปเข้าตำหนักเย็นอะไรเงี้ยหรือว่ามีประเด็นที่มันแบบวุ่นวายอะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีพระสนมบางคนที่เป็น introvert คือพยายามแบบเออฉันก็เย็บปักถักร้อยอะไรก็ว่าไปนะครับดีดพิณอะไรในตำหนักตัวเองเงี้ยเออมันก็เลยเป็นที่มาว่าแบบ ทำไมมันมันดูไม่ค่อย มีอิสระอะครับมันเหมือนแบบเอออยู่ในกรงสีทองอะมากันที่ข้อเจ็ดครับว่าทำอะไรต่อหลังจากที่เวลาตอนบ่ายผ่านไปแล้วอ่ะแทรกนิดนึงว่าบางคนก็ถามนะครับว่าเขาไปหากันมาได้ไหมเหมือนในแบบในหนังที่เราดูก็ต้องบอกว่าไปได้นะครับแบบไม่ไม่มีข้อห้ามอะไรก็เดินได้ไปมาหาสู่กันได้เมาส์มอยกันได้ตามปกติเลยส่วนข้อที่เจ็ดนะครับ ทำอะไรครับหลังจากนั้นก็คือกินข้าวเย็นเนาะตามบันทึกก็บอกว่าพระสนมเนี่ยเขาจะทานข้าวเย็นกันประมาณหกโมงเย็นนะครับถ้าใครหิวเร็วหน่อยก็อาจจะกินก่อนก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าจะต้องไปฉิงอานไทเฮาอีกทีเนี่ยก็คือตอนหนึ่งทุ่มนะครับแต่ว่าจะต้องฉิงอานฮองเฮาด้วยไหมไทเฮาด้วยไหมหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีการเขียนแน่นอนเพราะอย่างที่บอกว่าตอนเย็นเนี่ยมันค่อนข้าง flexible แล้วก็ขึ้นอยู่กับช่วงสมัยราชสำนักครับว่าเขาจะกำหนดยังไงเนาะบางทีก็ไม่มีไปเฉพาะแบบวันเกิดไทเฮาอะไรเงี้ยว่ากันไปนะครับ ข้อที่แปดนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยเรียกว่าแบบเป็นเอกลักษณ์ในวัฒนธรรมจีนอยู่พอสมควรนะครับในเวลาสองทุ่มเนี่ยมันจะมีการพลิกแผ่นป้ายขึ้นเออเหมือนที่เราเห็นในหนังนะครับว่าขันทีคนสนิทเนี่ยเขาจะแบบยื่นแผ่นป้ายให้ฮ่องเต้ใช่ปะแล้วฮ่องเต้ก็จะเลือกว่าใครแล้วก็พลิกแผ่นป้ายนั้นอะไรก็ว่าไปนะครับทีนี้เนี่ยถ้าสนมคนไหนโดนพลิกแผ่นป้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำนะครับก็คืออะไรครับก็คืออาบน้ำเราจะไม่ใช่อาบน้ำแบบเออเบาๆนะต้องถูขี้ไคลแบบลงบ่อจริงจังตามบันทึกก็คือมันต้องอาบขนาดนั้นจริงๆเนาะครับเพราะว่ามันจะต้องหอมแบบผู้หญิงที่จะเข้าไปนอนกับฮ่องเต้ได้เนี่ยจะต้องแบบ perfect ทุกอย่างคือคือต้องสวยแล้วก็แบบสร้างความประทับใจให้ฮ่องเต้ครับเพราะว่าอีกแง่หนึ่งเนี่ยการที่ได้มีโอกาสรับใช้ฮ่องเต้ในเรื่องแบบนี้เนี่ยมันถือเป็นเกียรติที่สูงแล้วก็เป็นโอกาสครั้งสำคัญนะครับคือเขาก็มีบันทึกบอกว่าบางคนเนี่ยถ้าได้ไปแบบไปนอนกับฮ่องเต้แล้วอะแบบโดนพลิกแผ่นป้ายอะแต่ว่าไม่สามารถทำให้ฮ่องเต้อะจำได้ในคืนนั้นอะอนาคตก็คือจบแล้วนะครับแต่ว่ามันมันอาจจะไม่มีโอกาสนั้นมาอีกแล้วดังนั้นทุกคนเนี่ยก็คือจะต้องเต็มที่กับโอกาสนี้มากเลยแล้วพออาบน้ำเสร็จทำอะไรต่อครับก็จะมีขันทีนะครับห่อตัวพระสนมคนนั้นเนี่ยไปที่ตำหนักฮ่องเต้นะครับถามว่าทำไมต้องห่อตัวคือในประวัติศาสตร์เนี่ยมันเคยมี มีเคสแบบจะปองร้ายฮ่องเต้นะครับเหมือนซ่อนอาวุธซ่อนมีดอะไรก็ไม่รู้ แล้วพอเคสนี้มันจบเนี่ยตั้งแต่นั้นเนี่ยมันก็เลยต้องแบบต้องเปลือยกายครับแล้วก็ต้องห่อตัวเอาผ้าห่มใหญ่ๆเนี่ยเหมือนที่เราเห็นในเรื่องหรูอี้นะครับที่ไห่หลานเนี่ยโดนห่อตัวแล้วก็ไปที่ตำหนักฮ่องเต้เนาะหลังจากนั้นนะครับพอปรนนิบัติฮ่องเต้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะไม่มีการนอนกับฮ่องเต้เกิดขึ้นครับไม่ว่ายกเว้นกรณีว่าฮ่องเต้ชอบคนนี้มากจริงๆแบบอยากจะให้นอนด้วยถึงจะได้นอนถ้าใครได้นอนกับฮ่องเต้หรือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องที่แบบอืมดังในวังหลวงเลยว่าโอ้ยคนนี้ได้นอนนะครับเพราะว่าแบบแสดงว่าฮ่องเต้เนี่ยชอบมากจริงๆถามว่าเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ไม่ให้พระสนมส่วนใหญ่หรือผู้หญิงเนี่ยไปนอนกับฮ่องเต้คือมันมีสองเหตุผลครับเหตุผลที่หนึ่งคือเขามองว่ามันเป็นการแบบมันมันก็ตลกนะครับเขาบอกว่ามันคือการผิดผีหรือมันการทำลายแบบมันดูไม่เหมาะสมมัน มันทำให้ระบบพิธีในวังหลังเนี่ยพังทลายนะครับแบบจะต้องแยกกันนอนมันดูไม่เหมาะสมอันนี้ก็อาจจะ มี question mark ในหัวนิดนึงนะครับส่วนเหตุผลที่สองเนี่ยที่ผมคิดว่ามันอาจจะสมเหตุสมผลมากกว่าก็คือว่าเขากลัวพระสนมคนนี้จะไปประทุษร้ายหรือว่าทำลายฮ่องเต้นั่นเองครับ ข้อที่เก้านะครับข้อสุดท้าย พระสนมเนี่ยจะต้องรับงานจากข้างบนนะครับอย่างผินเนี่ยก็อาจจะต้องรอคำสั่งจากเฟยหรือว่ากุ้ยเฟยกุ้ยเฟยก็อาจจะต้องรับคำสั่งจากฮองเฮาอีกทีว่าพระราชพิธีเนี่ยตนเองต้องมีหน้าที่อะไรคือเราจะเห็นว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรงานรูทีนนะครับอย่างเช่นแบบตอกบัตรทำงานไปถวายพระพรอะไรนู่นนี่นั่นหลังๆก็แบบชีวิตกลางวันก็อิสระแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าไองานที่ต้องช่วยราชสำนักเนี่ยมันก็มีเช่นงานพระราชพิธีจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในพระราชวังต้องห้ามเนี่ยพิธีเยอะมากเลยนะครับแทบทุกเดือนครับมันมันมีตลอดไม่ว่าจะตรุษจีนไหว้พระจันทร์เชงเม้งอะไรก็ว่าไปไหนจะไหว้บรรพบุรุษอีกแล้วสมัยก่อนนะครับพิธีคือเยอะกว่านี้อีกอะไรชัดมากคือการบูชาฟ้าดินแบบหอเทียนฐานอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างไทเฮาจะไปอะไรครับไปไปวัดไปกินเจทำพิธีทางพระพุทธศาสนาในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยพระพุทธศาสนาก็บูมสุดเหมือนกันนะครับพระสนมก็จะต้องมาเตรียมตัวละอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต้องพับดอกบัวไหมนะ <laughs> แต่ว่าทุกคนมันมันจะแบบมีพิธีที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเป็นเรื่องเป็นราวดังนั้นเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะได้ว่างกันครับไม่น่าจะได้เดินสวยๆคือแต่ละคนเนี่ยมีจ็อบแน่นอนเพียงแต่ว่าจะได้รับมอบหมายในหน้าที่ไหนนั่นเอง ก็สรุปนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าอ่ะพระสนมเนี่ยก็จะมีชีวิตที่แบบมีการงานทำอยู่แบบว่าไม่ได้ว่างอย่างเดียวเนาะไม่ได้แบบเดินสวยๆไปวันๆเนาะมีการตอกบัตรทำงานทำงานด้วยการชิงอ่านฮองเฮาและไทเฮานะครับแล้วก็มีเวลาเลิกงานมีการแบบอู้เย็บปักถักร้อยเตรียมพระราชพิธีต่างๆเนาะเพียงแต่ว่าในสมัยสนมราชวงศ์ชิงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีหน้าที่ชัดเจนเหมือนในราชวงศ์ถังนะครับที่แบบมีการกำหนดชัดเจนและนี่ก็คือสรุปคร่าวๆนะครับว่าหนึ่งวันในพระสนมต้องทำอะไรบ้างถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ๋องทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ